สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นี่กำลังจะเดินทางแล้ว ทริปนี้กรุงเทพเชียงใหม่ เชียงใหม่กรุงเทพ บางคนก็กลัวนะเดินทางคนเดียว จริงๆแล้วการเดินทางคนเดียวเนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ถ้าเราไป ในจุดที่มันถูกต้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ค่าใช้จ่ายทั่วไปนะ ก็นั่งวิน นั่งวินออกมาจากบ้านนี่ สี่สิบบาท รถไฟฟ้ามาสถานีกลางบางซื่อก็ สามสิบเจ็ด บาท ซื้อน้ำมาขวดหนึ่ง สิบสี่ ข้าวอีก ห้าสิบห้า เอ่อ เดี๋ยวจะมีอีกเยอะ อันนี้คือคร่าวๆนะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือ เดี๋ยวจะขึ้นราคาตั๋วรถไฟให้ แล้วก็ขากลับจะเป็นตั๋วเครื่องบิน ยังไม่รวมค่าเช่ารถนะ ค่าที่พัก ค่าอะไรอีก ไป กินข้าวก่อน หิว ค่ะ เออ แนะนำ
ฝากด้วยนะคะมือใหม่หัดเดินป่าค่ะกับพี่น้องวันลิศค่ะ ตอนแรกคุณตาจะไม่เจอ ที่พี่บอกว่าจะเราจะเจอแต่เจ้าหน้าที่เราจะไม่เจอแบบ เจ้านั่นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาในขบวนแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยว สองทุ่มห้านาทีก็จะเดินทางแล้ว เขาบอกว่าแอร์เย็นนะ เดี๋ยวต้องลองหน่อยคืนนี้
และตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างเดินทางนะฮะ ซึ่งวันนี้ครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ได้นั่งรถไฟตู้นอนเนาะ ปกติก็จะนั่งชั้นสาม ตอนนี้เช้าแล้ว จุดหมายปลายทางของเราก็คือสถานีรถไฟเชียงใหม่ โอเคนะ ตื่นขึ้นมาก็ไม่เพลีย แล้วก็ในระหว่างทางเจอ พี่คนหนึ่งนะฮะ เพื่อนร่วมทางในระหว่างทาง มาจากพระรามเก้า
นี่อยู่กับพี่เขานะฮะ <laughs> เจอกันมิตรภาพระหว่างทางนะ <laughs>
ก็ ลงสถานีรถไฟมาตอนเก้าโมงตอนนี้ ออกมาจากในเมืองแล้ว เดี๋ยวขับล่อนเล่ไปทั่วๆก่อน อันนี้ขอแวะกินข้าวก่อนหิวมาก
ตอนนี้เราถึง ที่พักแล้ว อยู่เถื่อนหน้าสวนเกาะ ต้องจอดรถด้านบนนะ แล้วก็เดินลงมาข้างล่าง วันนี้อากาศเย็น เย็นสบายเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พ่อกับแม่เขาทำอะไร บ้าง ในขณะที่มีลูกค้าเข้ามานะ ไปดูพ่อกับแม่เขาทำกับข้าว ไปดูกันบรรยากาศดีมากเลย แต่พ่อแข็งแรงมากเลย
เหลือน้อยไปคือ
ย่าผมเท่าไหร่อ่ะ ย่าผม เก้าสิบห้า บรรยากาศดีเลย <laughs> ผมจะมาลองนานแล้ว
บรรยากาศ
ผมจะมา บ้านพ่อหลายรอบแล้ว ก็เลยไปนู่น เลยขึ้นไปข้างบน ออกซ้ายมั่ง ออกขวามั่ง
ว่าจะมาถึง
วันนี้เลยมาลองหน่อย ลงรถมาผมเช่ารถได้ผม
ดีเลย
ไม่ไม่อยู่ไม่รีบรีบออกจากเมืองก่อน <laughs> โอ้ตรงแม่ริมรถก็ติด
ดีเยอะ ตรงนี้แขกเรามาเที่ยว
เมื่อก่อนยังไม่ติดเท่าไหร่เลย อุ้ยเดี๋ยวนี้ติดยาวเลย
เริ่มติดแล้ว แขกเริ่มเยอะแล้ว ถ้าตายหลายวัดนั่นนี่อยู่ ไม่ได้หยุดสองวันสามวัน สี่ห้าคนเจ็ดแปดคนสี่ห้าคนวันนี้สาม
วันนี้สาม
ตะวันสาม
สามสามคนนี่รวมผมก็คือ
สองคน สาม
ทักทักเข้ามา
สาม
ในไลน์จองใช่ไหมฮะ
ต้องจองหมดอ่ะถ้าไม่จองก็
มีคน
ผ่านไม่ได้
เข้ามาเลยไหม
เข้ามาเลยก็ได้แต่เราบางทีแขกเราเนี่ยเราก็ไม่รับ มันเป็นแบบนั้นถ้าแขกเราแน่นเราก็ไม่รับ
มาดูจานแล้วก็ช้อนส้อม ของคุณพ่อกัน นี่ สะอาดนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยสะอาดนะ ได้ดูแต่ในรีวิวนะได้มาเจอของจริงไง นี่เป็นไง ไหวไหวไหวหล่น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  <laughs> นี่ อ๋อ แจ่ม
ตั้ง
ไอ้ขวดเขียวๆอย่าไปมองมัน
ไม่ได้ตามว่าน้ำแข็งรถอ๋อบุหรี่ก่อนนะ
ได้ครับ
ว่าน้ำแข็งกับมีในด้วยนะ
นี่ จ้ะ <laughs>
ร้านค้าไหนน่ะ
อันนี้ก็ติดลำธารเลยนะวันนี้นอนเต็นท์ บรรยากาศดีมากเย็นวันนี้ เอ้ยอย่าไปดูขวดเขียว <laughs> เจอช้าง เดี๋ยวเราไปดูพ่อกับแม่กัน แล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องพัก เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก
ต้องไป ไป
อีกหลังนึงยังไม่มาพ่อแม่
ยังรอแป๊บนึง
<laughs>
เขาต้องมามาแน่นอน
ครับผมมาแน่นอนเนี่ย
มาแน่นอน
ผมไม่เหงาแน่นอนใช่ป่ะ
กลัวเหงาเหรอ
<laughs> ฮะ
ไม่เหงาหรอก
เปล่าผมไม่กลัวเหงา <laughs> ตอนนี้ก็พ่อกับแม่ก็ทำกับข้าวอยู่นะฮะ ดู บรรยากาศบ้านๆเลยเหมือนเหมือนกลับมาบ้าน นะ
อยู่กับบ้านบ้านบ้านหลังกันแล้วกันเนาะ
เหมือนกลับมาบ้าน
บ้านบ้านของเราเนี่ย
บนนู้นก็ที่พักของพ่อเขานะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะตรงนู้นนะชี้ให้ดูก่อน
มาได้เลย
<laughs> เดินไหวไหมตอนนี้มึน <laughs> ที่ที่นี่นะฮะชื่อที่พักก็คืออยู่เถื่อนณสวนเกาะนะฮะ
ห้า
อยู่ในเขตเชียงดาวแล้ว
เจ็ดดาว
นะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะไปตรง ถนน ตรงนั้นเขาเรียกว่าต้นถนนต้นสนใช่ไหมพ่อทางเข้าไปวัดถ้ำอะฮะ
ครับครับต้นยาง
ต้นสน ถนนต้นยางอะใช่
อ่าต้นยาง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปไปตรงนู้นเนาะ
ได้เลย มาคู่มาด้วยลูก
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่พักต่างๆกันก่อนที่จะมีแขกเข้ามาอีก เดี๋ยวจะไม่ได้เดิน แบตก็จะหมดนะ <laughs> ตรงนู้นมีอีกเต็นท์หนึ่งนะตรงนู้นมีอีกเต็นท์หนึ่งเดี๋ยวให้ดู เต็นท์นี่จะหกร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นห้องพักรู้สึกจะเป็นห้องละนะคะห้องละพันสองหรือเปล่านะจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปถามรายละเอียดพ่ออีกทีนึง นี่นะ สวยปะ อ๋อ รู้สึกเออจะมีสองห้องนอนวะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแน่เลย เมื่อกี้เรานอนไอเราอาบน้ำกลางแจ้งนะ ห้องพักสวยนะเนี่ย ตัวนี้โอเคเลยอ่ะ โอ้มุมมองอีกแบบหนึ่งเพราะ เรานอนอยู่ริมธาร ขันแน่ เดินขึ้นมาเห็น บรรยากาศเย็นวันนี้ละ มาแน่ๆ ว่ามี เตาผิงไฟ แก้แก้หนาวนะแต่วันนี้ถ้าใครมาเนี่ยไม่ได้แก้หรอก มามืดตึบ ในภาพอาจจะไม่มืดนะ มืดนิดหน่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นมันจะมีอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็พาไปดู ห้องน้ำกลางแจ้ง ไป เดินไปดูกัน เดี๋ยวเดินอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้เดินมาจากทางครัวที่พ่อกับแม่เขาทำกับข้าว เดี๋ยวเราเดินลองเดินไปทางนี้ดู นี่นี่นี่ รองเท้าใครไม่มีดอกยางเดินระวังนะ ลื่นนะ โน่นตรงนู้นมีอีกหลังหนึ่งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำก่อนพาไปดูห้องน้ำก่อน นี่ กลางแจ้งกันเลย กลางแจ้งกันเลยทีเดียวส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะ เมื่อกี้อาบดูแล้ว น้ำยังเย็นน่ะ ถึงกับสั่น อาบมาแล้วเมื่อกี้ สั่นเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องห้องตรงนู้นกันบ้านตรงนู้น ตรงนี้ก็ติดลำธารนะฮะ เดินเดินลงไปเล่นน้ำได้เลยเนี่ย เดินลงไปเล่นน้ำได้เลยบริเวณนี้น้ำไม่ลึกนะฮะ หลังนี้จะไม่มีเตาผิงไฟ มีเปลให้นั่งเล่น ห้องนอนก็ที่นี่ก็ จะประมาณนี้ ก็ตาม ระยะเวลาตามกาลเวลานะสภาพ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ อ๋อ ตรงนี้มีห้องน้ำอีก เดินใกล้กว่าของเราอีก กลางแจ้งเหมือนกัน เพียงแค่มีหลังคาปิดให้ อ๋อทั้งอาบทั้ง อ่า ขับถ่ายได้เลยนะบ้านหลังนี้ ไปเดี๋ยวเราไปถาม ราคาที่มันชัดเจนกับพ่อกับแม่กันว่าแต่ละที่พักแต่ละจุดตรงณตรงเนี้ยมันมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง นะครับแล้วก็ มีราคาปรับเปลี่ยนตาม ตามซีซั่นหรือเปล่าหรือว่าแล้วก็ตามวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปถามราคากัน ขออนุญาตไปหยิบเครื่องเครื่องดื่มก่อน <laughs> แม่ที่นี่ราคาที่พักมีเท่าไหร่บ้างครับ ข้างบนนู้นเท่าไหร่อะแม่ อ๋อเดี๋ยวต้องถามพ่อใช่ไหม <laughs>
ที่เป็นหัวเหมือนกัน
อ๋อคิดเป็นหัวเหมือนกันเหรอครับพ่อ
หัวแปดร้อยห้าสิบ
ข้างบนใช่ไหม
ครับ
ที่มีเตาเตาผิง
เออ
หัวละแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบต่อคนหนึ่ง
ต่อคน มีสองห้อง
มีสองห้องห้องละสี่นะ
อ๋อ แต่แต่ถ้าเต็นท์นี่ก็คือหกร้อยห้าสิบต่อหัว
หกร้อยห้าสิบต่อ
อ๋อครับผมแล้ว
ถ้าสองคนก็หารกันเข้าไป เออสองคนก็ คนหกร้อยห้าสิบพันสาม
คนละหกร้อยห้าสิบ
สองคนก็พันสาม
อ๋อครับผมแล้วห้องห้องห้องตรงนู้นอะพ่อ
เหมือนกันแปดร้อยห้าสิบเนี่ย
อ๋อแต่ห้องนั้นแปดร้อยห้าสิบเท่ากับเฉพาะห้องเนี่ย จะเป็นแปดร้อยห้าสิบต่อหัว
เออต่อหกที่เป็นหัวหมดเลย
อ๋อ ห้องเนาะห้องห้องสองห้องนี้
เออ เออมีมีแค่สามห้อง
อ่า
แต่ของตาบ้านตาเป็นสามห้องสองเต็นท์
ครับผม สามห้อง
เต็นท์สอง
อ่าเท่ากับสามห้องนี้คนละแปดร้อยห้าสิบ
คนละแปดร้อยห้าสิบ
เต็นท์คนละหกร้อยห้าสิบ
ครับ มีกี่คนก็หารก็เป็นนั่น
อ๋อ ไม่ไม่ได้แบ่งว่าจะเป็นวันหยุดหรือจะเป็น
โอ้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
ราคานี้คือทุกนะทุกวัน
ราคานี้เลย ตาจะขายแบบนี้มาจะเข้าปีที่สิบแล้ว
แล้วก็อาหารจะมีเช้าแล้วก็เย็น
มีเช้าเย็นเท่านี้
ป่ะ
เช้านี่มีข้าวต้ม
ครับผมอ๋ออันนู้นห้องน้ำตรงนั้นผมผมเดินเดินไปดูแล้ว
เอ อตรงน้ำนั่นแหละ
แล้วก็ห้องตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้น
เออคนข้างๆ
ถ้านอนเต็นท์ก็เดินไกลหน่อย
เออเป็นธรรมดาเนาะ
<laughs>
ถ้าเต็นท์ใหม่ก็ คิดแบบนี้
อ่าฮะ ก็ ราคาก็ดีนะครับพ่อ ราคา คือเชียงใหม่อะคนมันมาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ หกร้อยห้าสิบสำหรับเต็นท์บ้านแปดร้อยห้าสิบ
ไม่ได้แค่สองที่ตาที่ ได้
เอาเต็นท์มากางด้วยเหรออ๋อ
เขาเป็นกลุ่มของเขาอ่ะเขามาเยอะไม่มีที่นอน
อ๋อถ้าถ้ามาเยอะแล้วคิดเพิ่มยังไงอ่ะพ่อ
คิดเพิ่มคิดก็เป็นหัวเหมือนกัน
ก็หัวละหกร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับหัวถ้าเอาเต็นท์มาเองตามไม่คิดถึงขนาดนั้น
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงราคานั้น
เออ
อ๋อ
ถ้าเป็นของของเราหมดเราก็คิดกันเป็นแบบนั้นล่ะ
อ๋อครับผม
เพราะสลิงที่นอนของเราก็มี ถ้าว่าเป็นเต็นท์ของเขาเราเราไม่เกี่ยวกับอะไรเลยมาแค่นอน
อ่าฮะ อ๋อโอเคครับผม
และที่นี่นะฮะ ดิบๆเถื่อนๆเลย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณ เป็นบรรยากาศที่ได้พักผ่อนเต็มที่จริงๆ หนีจากความวุ่นวายในเมืองมา ก็ต้องอยากได้แบบนี้แหละ เป็นอะไรที่ สุดยอดมาก ก็ขอนอนก่อนแล้วกัน เอิญวันนั้นเมาจัด
สวัสดีครับตอนเช้า ตอนนี้ก็ ตีห้านะ ไม่มีไฟเลยต้องใช้ไฟฉายเอา ก็ ตีห้าได้ยินเสียงพ่อทอง ลุกขึ้นมาก่อฟืนก่อไฟแล้วเตรียมทำกับข้าวแล้วไปไปดูกันไปดูกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองปิดไฟอยู่นะปุ๊บ แสงมันออก ว่ามืดขนาดไหนเดี๋ยว อ๋อมันมาจากแฟลช <laughs> อันนี้ถ้าปิดแฟลช อย่างนี้เลย อย่าถ้าติดถ้าปิดแฟลชก็อย่างนี้เลยนะฮะ ไปเราไปดูพ่อ นี่ ตีห้านะครับ
และนี่ก็บรรยากาศตอนเช้านะ อากาศเย็น มีหมอกลอยฟุ้ง เช้านี้มันอาจจะไม่สวยเหมือนที่อื่น แต่รับประกันได้ว่า สดชื่น และนี่ก็เป็นรูปถ่ายของผู้ที่เข้ามาพักนะ มีทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็ชาวไทย ลองเปิดใจให้ที่นี่ดู สักคืนหนึ่งหรือสองคืน แล้วคุณจะรู้ว่า ปลาดุกย่างเมื่อเย็นน่ะ อร่อยมาก
นี่กับข้าวเราตอนเช้านี้จะเป็นข้าวต้มนะฮะ ข้าวต้มข้าวต้ม
โอ้ตอนเช้า
อ่าร้อนๆเลย
เอาละ ได้เวลาออกจากอยู่เถื่อนละ เราต้องเดินทางต่อละ ระหว่างทางที่เราได้พบเจอ สวยงามเสมอ ถึงแม้มันจะไม่ใช่จุดที่เป็นแลนด์มาร์ค ก็ตาม การเดินทางรอบนี้ ทำให้เราเปิดมุมมอง ได้เยอะขึ้น
เผอิญเวลาเหลือเยอะ วันนี้เลยเข้ามาที่บ้านอนุโลไทยก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป เวียงแห เวลาเหลือเยอะจัด มากินบะหมี่ที่นี่ก่อน เขาว่าอร่อย ตอนนี้เราถึง ประตูทางเข้าอำเภอเวียงแหง เหนื่อยมาก หลายโค้งเลย แต่ว่าบรรยากาศ สุดยอด เดี๋ยวเข้าไปดูที่พักกัน ว่าวันนี้เราจะพักที่ไหน ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปติดต่อข้างในก่อน ได้เวลาพักแล้ว
แล้วก็ที่พักที่เราพักในวันนี้นะฮะ ชื่อที่พัก อาคิปูโฮมสเตย์ บรรยากาศนี่ ไม่แพ้ที่อื่นเลย เย็นสบายนะ เห็นแดดๆเนี้ยเย็นนะ เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งฝนมันตก
อ๋อเจียงใหม่นี่บ่ได้ ก็ได้ฮะนะพี่
ก็สเต็ปเดิม
แม่ริม
พักผ่อน
เจียงใหม่มาแอวเลิงให้
แล้วก็ดื่มน้ำที่เราอยากดื่มไปด้วย
ทุกวันนี้น้ำท่วมมันบ่ท่วมแล้วก้าที่แม่ริมอ่ะ
ผลสุดท้ายก็คือ เช้านี้ น้องที่เป็นเจ้าของที่พักก็พาเรามาจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เป็น น้องเป็นเจ้าของกันนะ ก็จะมีการดริปกาแฟ วันนั้น ชิมไปหลายรสชาติเหมือนกัน เอาล่ะ เดินทางเข้าเมืองแล้ว เพราะเหนื่อยมากบอกตรงลืมเอาเสื้อกันหนาวไปงานเข้าเลย
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเดินทางกลับแล้วฮะ เรื่องราวบางฉากมัน <laughs> หายไปบางตอนนะ เพราะว่าทริปเนี้ยลืมจริงๆ ลืมเสื้อกันหนาวมาแล้วข้างบนหนาวมาก แล้วก็มีฝนปรอยด้วย บางตอนเลยไม่ได้ถ่ายต้องขออภัยจริงๆฮะ รอบหน้าจะพร้อมให้มากกว่านี้ แล้วก็จะปะติดเรื่องราวให้ดีกว่านี้ ประสบการณ์ที่มีมาก็ ก็จะมาปรับให้ดี ค่าใช้จ่ายรอบนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะ นี่สำหรับคนเที่ยวคนเดียวนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู เอาเป็นว่า
ก็ไม่มีใครเชื่อ
ทริปนี้ก็ขอจบแต่แค่นี้แล้วกัน
และข้าก็มั่นใจ
เพราะว่า
ว่าคนที่รู้จักเองทุกคน
เหนื่อยมาก
ไม่มีใครเชื่อข่าวเฮงซวยแบบนั้นเด็ดขาด
ด้วยความหนาวอะแล้วมันเกร็งแล้วมันสั่นแล้วมันขับรถมาแล้วก็หืมโอเค ครั้งหน้า
ครูดีใจนะ
ผมจะกลับ
ที่เองหนีร้อนมาหาครู
ไปที่ม่อนแจ่มอีกครั้งหนึ่งอะ
อยู่กับครู
หลังจากที่ไม่ได้เข้าไป
เองไม่ต้องกลัวไอ้พวกตีพนันพวกนั้น
ห้าปีเต็ม
ไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่
จะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
นักเลงมาเฟียที่ไหน